ในช่วงเพื่อนร่วมชิมท่านผู้ชมครับของทานที่เราเห็นกันอย่างพื้นพื้นบ้านๆเนี่ยถ้าเราสักแต่ว่าทานไปมันก็จบแค่นั้นถ้าเราไปศึกษาหาความรู้นะครับเรื่องราวทั้งหลายผ่านการกินของเราเนี่ยยิ่งศึกษาเนี่ยยิ่งรู้มากนะครับเมื่อไหร่ที่เรารู้มากไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นเราไม่รู้เลยครับวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องกระเพาะปลาที่ผมทานกันตั้งแต่เด็กๆนะครับเรียกว่าเจ้าประจำปากซอยที่อารีนะครับ30 บาทมีทั้งไข่นกกระทามาด้วยแต่วันหนึ่งแม่ช้อยนางรำมากระซิบบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปชิมกระเพาะปลาราคา 100,000 บางอันได้ถึง1 ล้านใครจะนึกถึงครับท่านผู้ชมครับติดตามชมว่ากระเพาะปลาบ้านเมืองไหนที่เขาขายกันเรือนแสนเรือนล้านครับ ตรงนี้ครับแม่ช้อยครับ ตรงนี้แหละครับ ท่านผู้ชมครับแม่ช้อยบอกว่าจะพาผมมาทานสุดยอดของอาหารจีนเนี่ย
ครับใช่
แน่นอนที่สุดเนี่ย
อืม
หูฉลาม เพราะร้านนี้เขามีชื่อหูฉลามอยู่แล้วฮะอาซ้อหูฉลาม
นึกแล้วว่าคุณประกรณ์จะต้องคิดว่าหูฉลามแต่เหนือฟ้าก็มีฟ้า
ครับ
เหนือหูฉลาม ก็ไม่ใช่หูเหมือนกันนะ
<laughs> กำลังนึกว่าจะเป็นอะไรเนื้อหูฉลาม
แต่มันมีเหนือหูฉลามก็คือ
ครับ
กระเพาะปลา
ไอ้กระเพาะปลาที่ปากซอยบ้านผม25 บาทเนี่ยนะครับ มันเป็นสุดยอดของอาหารจีนได้ไงแม่ช้อย
ใช่ แต่มันใช่อย่างไม่ใช่ <laughs> งงไหมล่ะ
เริ่มงงแล้วครับ
<laughs> ใช่มันเป็นกระเพาะปลาแต่มันไม่ใช่กระเพาะปลาที่จะพามากินวันนี้
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่า จักรพรรดิกระเพาะปลา ซึ่ง ราคาไปเปรียบเทียบกับกระเพาะปลาหน้าซอยไม่ได้เลยอย่างมากก็100
ครับ
บาท
ที่หน้าซอยพิเศษแล้วนะมีไข่ด้วยนะ100
อันนี้
บาท
100 บาทนะ
100 บาทครับ
แต่นี่นะ
ฮะ
ไม่ต้องใส่ไข่เอากระเพาะปลาอย่างเดียว เขาขายกันเนี่ยต่อชิ้นต่ออันเนี่ย
ครับ
ถูกที่สุด100,000แพงที่สุดล้านบาท
แม่ช้อยกำลังพูดถึงกระเพาะปลา
ถูกต้อง
ราคาเรือนแสนนี่นะครับ
เรือนแสนและที่สำคัญก็คือไอ้ร้านอาซ้อหูฉลามเนี่ยเขาขายหูฉลามโด่งดังแต่ไอ้สูตรกระเพาะปลาหรือกระเพาะปลาเรือนหมื่นเรือนแสนเรือนล้านเลยเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
เขาไม่เคยเปิดเผยหรอก
ฮะ
ถ้าไม่ใช่รายการของเราเขาจะไม่ยอมให้ถ่าย
ครับ
เดี๋ยวคุณประกรณ์และท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าไอ้กระเพาะปลาราคาเรือนแสนเรือนล้านมันเป็นอย่างไร
ครับ
อ่ะเข้าไป
ทนไม่ไหวแล้วครับต้องเข้าไปดูแล้วครับ
ครับ คุณประกรณ์ครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับคุณณัฐวุฒิชื่นเลิศสกุลแต่วงการอาหาร
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ก็เรียกว่าเฮียอ้วน
อ๋อเรียกว่าเฮียอ้วนครับ
ครับ
คนนี้แหละครับคุณประกรณ์เป็นคนที่มีความรู้เรื่องกระเพาะปลามากซึ่งคุณประกรณ์สงสัยว่าเอ๊ะทำไมจะต้องพามาถึงที่นี่เพราะกินกระเพาะปลาที่ไหนก็ได้
ครับ ฮะ ครับ
ครับ
ก็อย่างที่คุณประกรณ์เห็นว่ามันเหมือนที่คุณประกรณ์เคยกินไหมล่ะ
ฮะ โดยเบื้องต้นที่มองเห็นสัมผัสแรกไม่เหมือนเลยผมไปกินที่เขาหาบเขาต้มเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ที่แปลกใจมากครับแม่ช้อยกับเฮียอ้วนครับว่ากระเพาะปลาเนี่ยบางชิ้นทั้งเฮียอ้วนขายเนี่ย
ครับ
เรือนหมื่นเรือนแสนแม่ช้อย
ใช่ ถูกต้อง
มันจะแพงในขนาดนั้นฮะ
เรือนล้านก็มีใช่ไหม
มีครับมี
เอาที่ข้างหน้านี่
เรื่องนั้นก็มี
ครับ
ผมจะให้คุณด็อกเตอร์ คือเผียว
คือเผียว
อะไรนะครับอ้าว
ด็อกเตอร์ยกย่องให้แล้วเก่งมีความรู้
อ้าว
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ด็อกเตอร์คือเผียวครับ ก็ว่าด็อกเตอร์เขามีด็อกเตอร์เป่าคือ
ดร.ปอฮื้อเคยได้ยินแล้ว
มันอยู่ที่ฮ่องกง
ครับอายัดฮะ
ตอนนี้ อายัดตอนนี้ด็อกเตอร์คือเผียวอยู่เมืองไทย
ครับ ครับ
ชื่อด็อกเตอร์อ้วน
ดร.อ้วน
เอาด็อกเตอร์อ้วนอธิบายสิครับว่า
ฮะ
ทำไมมันถึงเป็นกระเพาะปลาที่มันจะแพงเรือนล้านเรือนแสนเอาว่าไปเลยครับทางคุณบอลถามด้วย
ครับ อย่าง กระเพาะปลาเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมีหลายหลายพันธุ์
ครับ
ครับ
แต่พันธุ์ที่เขานิยมจริงๆที่เขากินแล้วบำรุงร่างกายเนี่ยเขาจะเรียกเป็นกระเพาะปลาเมียนก็คือพวกนี้ที่เราเห็นทั้งหมดเลยกระเพาะปลาเมียน
ใช่ครับ
คือชื่อปลานี่เป็นปลาเมียนใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นปลาเมียนครับ
ชื่อไทยปลาเมียนี่ชื่อไทย
ชื่อไทย
มันอยู่ที่ไหนแหล่งหลักแหล่งของมันนี่ฮะ
เขาจะอยู่ไอ้พวกนี้จะอยู่น้ำทะเลลึก
อืมครับ
เขาจะกินพวกกินเนื้อปลากินพวกธรรมชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจึงถือว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวบำรุงมากเลย
ครับ
อย่างตัวนี้จะเป็นตัวเมีย อันนี้จะเป็นตัวผู้
อืม
วิธีการดูยังไงคือตัวเมียเนี่ยจะใหญ่แต่จะบางกว่า
ฮะ
ตัวผู้เนี่ยจะเล็กแต่จะหนากว่าใช่ไหมฮะลองจับดูครับ
จับอันนี้
อ่าฮะ
ทีนี้เราวัดยังไงฮะดร.อ้วนฮะต้องเรียกดรอ้วนเลยนะแม่ช้อยนะฮะ
ครับ
เรียกสั้นๆดีเอาไม้ดีเราตัว
<laughs> ครับ ครับ
ดร เราดูยังไงว่าไอ้คุณภาพของมันเนี่ยตัวเมียหรือตัวผู้เราดูที่ไซส์เป็นหลักขนาดที่มันใหญ่เป็นหลักแล้วเราดูตรงไหนฮะ
ครับ เราจะดูความหนาของตัวปีกนี่ฮะ นี่เห็นไหมเราจับดูนี่ใหญ่จริงแต่ปีกเขาจะบาง
อ๋อตรงนี้นะฮะ
นี่ตัวเล็กแต่ปีกเขาจะหนานี่เห็นไหม
อืม อ๋อต่างกันเลย
นี่เราเทียบกันดู
จับบีบดู
ถู
นี่ฮะนี่
กหรือแพงนี่อยู่ตรงนี้
ใช่ครับนี่
นะฮะความหนาตรงนี้
เพราะว่าตัวผู้เนี่ยเขาจะแข็งแรงกว่า
ครับ
ถึงจะขนาดเขาจะเล็กกว่าแต่เขาจะหนา
อืม
เขาจะนั้นคนที่เขานิยมจริงๆก็คือจะเป็นตัวผู้
ครับ
ครับผม
แล้วก็มันต่างยังไงฮะอันนี้ผมมาสงสัยไปทั่วนะฮะอันนี้ที่ผ่าแล้วก็ยังไม่ผ่า
ครับ
อันนี้ยังไม่ผ่า
อันไหน ราคาดีกว่ากัน
จริงๆแล้วอันนี้
ครับ
ราคาดีเนี่ยจริงๆแล้วเขาดูที่ความหนาเลย ความหนาคือไอ้ตัวเนี้ย มันจะอาจจะดูสวยกว่าแต่ถ้าเกิดมันบางกว่ามันก็จะถูกกว่าตัวผู้ที่มีความหนากว่า
ครับ อ๋อดังนั้นรูปทรงไม่ใช่ตัวกำหนดราคา
ครับผม ไม่ใช่ครับใช่
ก็ต้องล้วงเข้าไปดูก่อนว่า
ใช่ต้องเข้าไปบีบดูว่าเอ้ยอันนี้มันหนาไหม
ฮะ
ครับผม
โอ้
ตอนนั้นเอง
ครับผมฮะ
ตัวนี้ ราคามันแตกต่างกันยังไงครับ
ราคาอย่างตัวเมียเนี่ย
อย่างตัวนู้นสมมติว่าถ้าคุณ อ้วนเนี่ยดร.อ้วนจะขายเนี่ยตัวเมียอย่างขนาดนี้จะขายยังไง
ครับ ตัวเมียตัวนี้ตัวนี้ประมาณสัก4-5 ตัวโลเนี่ย เราจะขายอยู่ประมาณตัวละ
ตัวละ
60,000 บาท
60,000 บาทตัวนี้
ครับ ครับ
สักเท่าไหร่ฮะดูคะเนดู
อันนี้ใช่ไหมฮะ
หมายถึงตัว
ตัวเมียสิ
เอาตัวนี้ฮะ
อันนี้เนี่ยตัวเมียนี่เลยฮะคือไซส์นี่เลย60,000
60,000
60,000 บาท
ครับ
เอาละคราวนี้มาตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้นี่จะประมาณ3-4 ตัวโล
ครับ
ครับ
3-4 ตัวโลตัวนี้เราจะขายอยู่80,000 บาท
80,000 เรือนแสน
ชิ้นเนี่ยนะฮะ 80,000 บาท
ใช่ครับผม80,000 บาท
เรือนแสนเลย
โอ้โห
ครับ
เก็บเป็นทรัพย์สมบัติเป็นทรัพย์สินได้นะเป็น asset ได้
<laughs>
มันจะได้นะไปได้เสร็จได้
นะฮะ
ครับ
ก็คนจีนเขาจะเก็บไว้ตามบ้านเห็นไหม
<laughs>
ครับ
เวลาไปบ้านคนจีนเก่าๆโบราณก็จะเอากระเพาะปลาแขวน
ฮะ
แขวนไว้
อ๋อมีนะแม่ช้อยผมเห็นบางทีเราผ่านร้านขายของเก่าพวก antique เขาบอกว่า
ร้านยาก็มี
อ่ะ
รับซื้อกระเพาะปลาเก่า
ใช่
ครับ
แต่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นระยะคนจีนเข้ามาเมืองไทย
ฮะ ครับ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคนจีนที่อยู่เมืองไทยเขารู้ตั้งนานแต่เขาไม่เปิดเผย
อืม ครับ
เขาจะแขวนไว้ อย่างร้านขายยาเขาแขวนไว้
ครับ
แล้วถามก็ไม่บอก
ฮะ
เขาไม่บอกด้วย
ไม่บอกว่ามาแขวนทำไมเอามาทำอะไร
ไม่บอกเขา เราเด็กๆเนี่ย
<laughs>
ครับ
เขาไม่อธิบายเขาขี้เกียจอธิบาย
ครับ
อืม
แล้วก็ร้าน
<laughs>
อาหารที่เขาต้มเก่าๆนะฮะก็จะมีแขวนไว้ก็ขายเฉพาะเนื้อปลา
ครับ
ครับ
แต่กระเพาะก็เนี่ยแขวนไว้
อืม ครับ
แล้วเขาก็ไม่บอกเราด้วย
ฮะ
ว่าคืออะไร
<laughs> เขาไม่ยอมขายให้หรอกฮะ
ผมก็ไม่รู้นะ
<laughs> ครับ
ฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือ บ้านเก่าๆ
ครับ
บ้านเพื่อนที่เป็นคนจีนเก่าๆเคยเห็นแขวนเอาไว้เหมือนกัน
แขวนในครัวเด็กๆผมเคยเห็นที่นี้
ครับ
สมมุติว่าชาวบ้านหรือว่า
ครับครับ
ผู้ชมรายการเนี่ยกำลังดูแล้วก็นึกขึ้นได้เอ๊ะในครัวเรามีนี่แขวนเอาไว้ตั้งแต่สมัยปู่เนี่ย
เอามันอาจจะได้
ครับ
รักษายังไงต้องเอามาเช็ดไหมเพราะผมเห็นบางบ้านนี่ดำปีเลย
ไม่ต้องเลยฮะ พวกนี้ไม่ต้องเลยถ้าเกิดเราไปเช็ดปุ๊บมันจะคืนสภาพแล้วเดี๋ยวมันจะเน่า
ครับ เอากลายเป็นเสียของไปอีก
กลายเป็นเสียของอีกก็คือเราปล่อยไว้ให้เขาแห้งตามสภาพเขาเนี่ยฮะเขาจะอยู่อย่างนี้เป็น100
อืม ครับ
ปี200 ปีเขาอยู่ของเขาอย่างนี้เลย
ต้องเก็บในตู้เก็บอุณหภูมิ
อืม
ไม่จำเป็นเลยฮะไว้ตามบ้านแค่ไม่ให้ชื้นไม่ให้มันเปียกเท่านั้นเอง
ควบคุมไหม
อืม
ให้มันแห้งๆเลย
เลยฮะ
ใช่ครับ
และเป็นต้องเรียกว่าปลาทุกชนิดไหมโดยเฉพาะปลาเมี่ยนที่มันได้ราคาอย่างเงี้ย
จริงๆที่ได้ราคาต้องเป็นปลาเมียนเนี่ยนะฮะที่จะได้ราคามากที่สุด
ครับ ถ้าเป็นพวกปลาบ้านเราพวกนี้ไม่มีนะฮะ
คือที่ประกรณ์กินในขายข้างถนน
ครับ
ฮะ
50 บาทอะไรพวกนี้นะปลากระเพาะปลาเหมือนกันแต่เป็นปลาตัวเล็กๆและที่
ครับ ฮะ
ใช่ฮะ
สำคัญเอาไปทอด
ใช่ครับ
ไอ้นี่เขาไม่ได้ทอดนะ
ใช่
แห้งเลยและเวลาจะกินก็ทอดไม่ได้ด้วย
อืมครับ ฮะ
ครับ
ต้องเอาไปตุ๋น
ใช่ครับ
และตุ๋นนานเท่าไหร่
ตุ๋นอย่างตัวนี้บางๆก็สัก
ค่อยๆ
ฮะ
ประมาณ3-4 วันอย่างนี้ตัวหนาๆก็สักอาทิตย์หนึ่งกำลังดี
อาทิตย์หนึ่งตุ๋นทั้งอาทิตย์
ครับ
ตุ๋นทั้งอาทิตย์เลยฮะ
เลย
<laughs> ครับ
ใช่
ดังนั้นว่าถ้าจะมาชิมมาทานนั้นโทรล่วงหน้า
ต้องสั่งล่วงหน้า
ต้องสั่งล่วงหน้าเลยฮะ
และสมมุติว่าผมมากันสองคนผมกับแม่ช้อยมานี่มันกระเพาะใหญ่ไปไม่หมดอะ
ครับ
ขอทานแค่นี้ได้ไหมแบ่งแค่นี้แบ่งขายไหม
จริงๆแล้วกระเพาะปลาเนี่ยเราจะขายทั้งตัวเพราะว่าถ้าเกิดเราขายบางตัวบางส่วนไปเนี่ยบางคนก็จะกินมาเอ้ยอันนี้หัวหายไปไหนไอ้นี่หางหายไปไหน
ครับ อ๋อ
มันจะดูไม่ดีด้วยฮะ
อ่าฮะ
<laughs> ครับผม
ตัดแบ่งตอนที่ยังไม่ตุ๋นได้ไหม
อันนี้ยิ่งไม่เข้าใหญ่เลยเพราะมันแข็งมาก
ใช่
อ๋อมันตัดไม่ได้เลย
ยิ่งหนายิ่งแข็ง
แข็งเลย
เนี่ยแข็งอย่างกับหินเลย
แข็งมากเลยเนี่ย
<laughs> ครับ
ครับ
โอ้โหนี่ตุนกัน8 วัน 7 วันนี่เลย
บางคนนะนึกไม่ออกนะฮะว่าจะเอาไปกินกันยังไง
ครับ
ชิ้นนี้เท่าไหร่ฮะผมว่าสวยดีชิ้นเนี้ย
ชิ้นนี้ประมาณ120,000ครับ
อ้าว มันสวยมากเป็นสีทองบางทีเขาเรียกจักรพรรดิเลย
ครับ
ฮะ
เขาเรียกกระเพาะปลาจักรพรรดิเลย
ครับผม
ดรอ้วนกระเพาะมันแพงขนาดนี้เนื้อเนี่ยแพงกว่านี้ไหมเนื้อปลาจริงๆ
เนื้อเขาจะถูกกว่านี้เพราะว่าเนื้อเหมือนว่าสามารถทานได้หลายๆคนทานได้เลย
เขาต้มไง
อ้าวกลายไปซะอย่างนั้นเนื้อไม่ได้มีค่า
ใช่ครับใช่เพราะว่าหนึ่งตัวจะมีนี่แค่หนึ่งชิ้น
ฮะ ฮะ
แต่เนื้อนี่โอ้โหกว่าจะได้ตัวนี้มานี่30โล40โลเงี้ยครับ
เยอะแยะ
ครับ
ใช่ถึงจะมีหนึ่งชิ้นตัวใหญ่เลย
ครับที่ถามดรอย่างนี้ไม่ชอยครับคือบางทีชาวประมงไปเจอแล้วไม่รู้
อ่า
มันคือกินแต่เนื้อมันแล้วไปทิ้งกันนี่โอ้โหตายเลยนี่แสนกว่า
เขารู้ เดินไปหามหาชัยนี่นะ
แล้วฮะ
เขารู้ตั้งแต่
ปลาเมียนเนี่ยรู้จักหมดเลย
ตอนไอ้ของตีตายเลย
มหาชัย
เอาละ ไปทิ้งนี่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ว่าที่น่าสนใจกว่านี้ครับ
ครับ ฮะ ครับ
ที่ร้านของเนี้ย
ครับ
ร้านอาซ้อหูฉลามความจริงเขาดังหูฉลาม
อาซอหูฉลาม ครับ
เขาทำหูฉลามอร่อยมากแต่กระเพาะปลาเนี่ยเขาไม่ดังเพราะว่าเขาไม่อยากให้ใครรู้เพราะของไม่ค่อยมี
ฮะ เฉพาะลูกค้าสนิทกัน
ครับ
ต้อง
จริง
ถึงเนี้ยแม้กระทั่งรายการที่เรามาคุยกับดร.
ๆครับ
อ้วนเนี่ยนะเขาก็โอ้โหกว่าจะยอมนี่มันไม่ใช่ง่ายๆ
ครับ
เพราะว่าเขาเป็น secret recipe
อืม
เป็นความลับในครอบครัวเขาใน
ครับ
ครับ
ร้านเขาแต่ว่าอย่างไรก็ตามไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นว่า กระเพาะปลา ของร้าน
ครับ
อาซ้อหูฉลามนั้นทำได้ยังไงอร่อยแค่ไหน
ครับ
เดี๋ยวเราจะดูเมนูที่เขาทำให้เรา
ได้ครับ
ทานกันครับ
ครับ
คุณประกรณ์
ครับ
เราจะพิสูจน์กันว่า ปลาเมียนหรือว่ากระเพาะปลาแบบเมียนที่มันแพงแสนแพงเป็นหมื่นแสนเนี่ยนะเป็นยังไงของร้านครัวซอนี่
ครับ อ๋อนี่ทำเมนูนี่ออกมาเลย
อันนี้เรียกว่าสี่เจ้าสมุทร
ใช่ครับสี่เจ้าสมุทร
ทำไมถึงเรียกว่าสี่เจ้าสมุทร
สี่เจ้าสมุทรนี่คืออาหารจานเนี้ยจะมีสี่ยอดเจ้าสมุทรเลยคือมีกระเพาะปลา
ครับ อืม
มีหูฉลาม
ครับ
มีกังป่วยหอยเชลล์แห้งและก็เป๋าฮื้อ
สี่ อ๋อ
สี่อย่างที่คนจีนถือว่าในท้องทะเลเนี่ย
สุดยอด
ครับ
สี่อย่างนี้สุดยอดละ
สุดยอดทั้งทะเลเลยเป็นเจ้าของสมุทรเลย
ใช่ฮะใช่เลย เจ้าสมุทร
ไม่มีนางเงือกนะฮะ ไม่ใช่
นางเงือกนั่นเป็น หมอสำหรับชาวประมง ไม่ใช่นักกินอย่างเรา
อ๋อเลยครับ
ครับอันนี้เอาคุณไหนชี้ที่อันนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับตัวนี้เลย
ที่เป็นกระเพาะปลาฮะ
ใช่ฮะใช่ใช่ครับ
อันนี้นะโหนี่มันคุณหั่นมาแล้วตุ๋นตั้ง3 วัน 4 วัน 7 วันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ตัวนี้แหละ
ไอ้อื่นเนี่ยเราก็รู้นะ
ครับ
คุณประกรณ์ลองกินอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณประกรณ์ลองกิน
ดูหน้าตาแล้วก็ต่างจากกระเพาะปลาที่เราเห็นทั่วไปเลย
ใช่
ครับ
ไอ้นี่มันดูคล้ายๆกับเอ็นด้วยซ้ำนะฮะกระเพาะปลาที่เราเห็นขายทั่วไปเนี่ย
ใช่ฮะ
มันคนละแบบกันเลย
ครับ
แต่พี่ยังไม่ได้กินเลยนะกินน้ำก็อร่อยแล้ว
ครับ นะฮะ
นี่น้ำอร่อยจริง
<laughs>
อืมอืมอร่อยมาก
ครับขอบคุณครับ <laughs>
ไม่เคยกินน้ำหูฉลามว่าอร่อยแล้วนี่อร่อยกว่านะ
ครับอันนี้จะครบเลยเพราะว่าเขาจะมีน้ำจากตัวปลาหูออกมาด้วย
ครับ
โอ้นี่อร่อยจริง
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณบอลเราลองเคี้ยวดูไอ้เนื้อไอ้น้ำอร่อยไหมเอาน้ำ
อืม น้ำอร่อยฮะ
เนี่ย
น้ำอร่อยครับ
น้ำอร่อยจัง
เดี๋ยวลองชิมกระเพาะปลาที่แบบ
อืม ลองดูเนี่ย
สุดยอด
ครับผม
ฮะ
อืม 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 แต่ก่อนคุณบอกว่าเหมือนเอ็นมันไม่เหมือนเอ็นหรอก
คนละเรื่องเลยฮะ
เอ็นมัน texture มันหยาบ
แสดงว่าทั้งชีวิตเกือบ40 ปีที่กินกระเพาะปลาเนี่ยกินผิดมาตลอดฮะ ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ผิดอ่ะตอนนี้คุณกินราคา4-5 บาท
ครับ
มัน4-5 บาท
ด็อกเตอร์กระเพาะปลาด็อกเตอร์อ้วนสรรพคุณที่ทำไมมันถึงกลายเป็นของแพงที่สุดของคนจีนที่เรียกว่าคัดสรรของกินที่ดีที่สุดชนชาติหนึ่งในโลกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ติด top ขึ้นมาได้เนี่ยอะไรฮะ
ครับจริงๆแล้วตัวเนี้ยเขาจะเหมือนบำรุงหยิน
ครับ
ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น เขาถึงว่าถ้าเกิดคนเพิ่งคลอดลูกเนี่ย
อืม ครับ
เขาให้กินชิ้นประมาณสักนิ้วโป้งเนี่ยกินแค่นิ้วโป้งนะชิ้นเดียว
อ๋อตุนแค่ชิ้นเดียวแค่เนี้ย
ตัวแล้วก็กินทุกวันทุกวันทุกวันอย่าเกินกว่านั้นเพราะมันเกินความจำเป็น
ครับ เดี๋ยวมันจะร้อนเกิน
ใช่ครับมันจะร้อนเกินไปแล้วก็ ตัวนี้เขาจะมีเหมือนถ้าศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ก็มีสารคาริเทตคาริเตต
คาริเตจ
คาริเตตมันจะเป็นจำพวกหนึ่งของโปรตีน
ครับ
ซึ่งจะมีเยอะมากในตัวปลากระพงเอ้ยในตัวกระเพาะปลานี้
กระเพาะปลา
ครับผม ทำให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็บำรุงร่างกาย
ครับ ก็เรียกว่าทั้งอร่อยด้วยแล้วก็ทั้งมีประโยชน์ด้วย
ครับ
อันนี้มันคล้ายๆเป็นน้ำแดงของผมแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
มันต้องตุ๋นแบบน้ำใสได้ไหม
ตุ๋นน้ำใสก็ได้ครับ
แบบหูฉลาม
ได้ครับแต่ต้องใช้เวลาตุ๋นเหมือนกัน
หูฉลาม อือ
ครับไม่งั้นตัวความหอมของตัวกระเพาะปลา
อืม
มันจะไม่ออกมาฮะ เราจะเวลาเราตุ๋นมัน
นะ
น้ำอร่อยมากครับ
ถึงจะดึงออกมา
น้ำอร่อยมากถ้าเป็นหูฉลามก็เลือกน้ำแดง
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยพี่สงสัยว่า กระเพาะปลานี่ไปตุ๋นน้ำใสได้ไหม
ได้ครับได้เลยตุ๋นน้ำใสหรือตุ๋นน้ำฮ่องกงก็ได้
เป็นยังไงน้ำฮ่องกง
น้ำฮ่องกงจะเป็นน้ำออกมาขุ่นๆแต่ว่าเขาจะใส่เครื่องตุ๋นนะที่มันไม่เหมือนกันอาจจะมีพวกขาหมูแฮมอะไรลงไป
อืมครับ
ครับผมแต่ส่วนใหญ่ของผมจะไม่ได้ทำน้ำไอตัวฮ่องกงไว้เพราะว่าต้องสั่งทำเพราะว่าทำตอนเช้าได้ตอนเย็น
ครับ
หลังจากนั้นก็เสียแล้ว
ครับ
ครับ
ดรฮะดรอ้วนอย่างนี้ฮะฝากไปบอกทางบ้านเลยว่าถ้าเกิดกลับไปแล้วก็เห็นกระเพาะปลาพวกนี้เนี่ย
ครับ
วิธีการที่จะทำให้กระเพาะปลามันคงสภาพได้ดีที่สุดเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเจอมดเจออะไรมาตอมเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้าง
จริงๆ ถ้าเกิดเขาเจอมดเนี่ยมันไม่เป็นไร
ครับ ฮะ
เพราะว่ามดเนี่ยเขาจะมากินไอ้เลือดในตัวกระเพาะปลายิ่งจะทำให้ตัวกระเพาะปลาสะอาดขึ้นอีก
อ๋อโดยที่ไม่ต้องไปไล่ไม่ต้องไปอะไรมันเลย
อ่า ไม่ต้องไปไล่มันเลยฮะแค่เราเก็บไว้ในที่แห้ง
เดี๋ยวมดมันกินไปกินมากินเลือดหมดแล้วมันมากินตัวเนื้อกระเพาะล่ะ
ๆโอ้มันกินไม่เข้าฮะตอนนี้มันแข็งมาก
อ้าวแต่คุณบอกเคยหมดไปทีไงตอนน้ำท่วม
อืม
อันนั้นหนู
โอ้
ผมว่าหนูตัวนั้นเนี่ย
แพงกว่านั้นตัวนี้มัน
ครับ
4-5 แสนอันนั้นเกิน500,000 นะ
ฮะ เลอฮะ
หมดตอนน้ำท่วมแถว
ครับ
รามอินทราเนี่ย
หนูตัวนั้นแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ไม่ใช่ฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทราบนะฮะความรู้ครัวอาหารเนี่ย
ครับ
ทำไมฮะเรียกว่ากระเพาะปลาคนไทยเราเนี่ยเพราะว่าไอ้ตรงนี้นะฮะไปหายังไงก็ตามเนี่ยผมไปต่างประเทศเนี่ยเขาเขียนว่า bladder bladder นี่คือถุงลม
ครับ
คือบ้านเราไปเรียกอวัยวะมันผิดหมดเลยดังนั้นคนไปเข้าใจว่าเป็นกระเพาะจริง
อืม
เพราะว่ามันพองไง
ๆฮะ
ตอนที่เอามาจากท้องเนี่ยมันจะเป็นแค่พองมันแค่ถุงมันคือถุงลมอ่ะ
ครับ
ไม่คือถุงลม
ฮะ
แต่ว่าคนไทยจะเรียกถุงลมก็ฟังดูเหมือนกับรถยนต์มีถุงยางรถ
อ๋อเราก็เลยกระเพาะคือมันมาเป็นพวงเป็นก้อนมาด้วยกัน
เป็นกระเพาะเลย แต่คนไทยสมัยโบราณไม่รู้จักกิน
ครับ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนจีน
ครับ
อืมฮะ
หูฉลามคนไทยก็ไม่รู้จักกิน
ครับ
เป๋าฮื้อคนไทยไม่รู้จักกิน
ฮะ
กระเพาะปลาคนไทยไม่รู้จักกิน
ครับ
ไม่ต้องง่ายๆล่าสุดเนี่ยคนไทยเพิ่งกินแมงกะพรุนเป็นเมื่อไม่กี่สิบปีนี่เอง
อืม
แต่ก่อนนี้คนจีนมาซื้อเอาไปเรียบเลย
ของดีเข้าไปหมดเลย
เข้าไปหมดกระเพาะปลาทุกวันนี้คนจีนจากเมืองแผ่นดินใหญ่มากว้านซื้อไป
ฮะ ครับ อืม
ในราคาแพงแสนแพงเอาละครับนี่ก็คือ
ครับ
สี่เจ้าสมุทรที่ทำจากคือเพียวหรือกระเพาะปลา
ครับ
ซึ่งมีราคาแพงยิ่งกว่าหูฉลามแต่พอผมถามราคาแล้วก็ตกใจ อันนี้ ผมว่ามันไม่แพงเลย
แล้วฮะผมดูสี่เจ้าสมุทรมานี่นะผมว่าแพงนะเพราะว่าคัดเลือกสิ่งดีๆมาทั้งนั้นเลย
เป๋าฮื้อเงี้ยนะ
ฮะ
แล้ว
หูฉลาม
หูฉลาม
ครับ
กังหูอยู่หรือหอยเชลล์แห้ง
หอยเชลล์
แล้วก็กระเพาะปลา
ครับ
ผมว่าค่าแรกมันโอ้นี่เรือนอย่างน้อยสัก เกือบหมื่นมั้งเพราะอย่างหูฉลามตุ๋นเนี่ย
ครับ
ฮะ
ก็ราคาเป็นหมื่นเลยถ้าเพาะคำโดแพง
ครับ
ใช่ครับใช่
นะถ้าเป็นหม้อก็ประมาณสัก1,000-2,000
ครับ
ฮะ
อันนี้แล้วแต่เราจะสั่งแต่ทีนี้ว่าของเราเนี่ยเราคัดเลือกมาให้แล้วแต่ทีนี้ว่าเราก็แบ่งให้ตามส่วนให้มันเข้ากันให้มันเหมาะสมกัน
ฮะ ครับ
จานนี้เราเลยได้ที่ราคา2,000 บาทครับ
2,000 บาทนี่4 คนคนละ500 บาทถูกจัง
ถูก
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณประกรณ์
จับต้องได้
<laughs> ครับ
เราแบ่งเส้นตรงนี้นะ
อ่าฮะ
อันนี้ของคุณประกรณ์อันนี้ของพี่ไม่เกี่ยวกันนะเอาชื่อของพี่หูฉลามของประกรณ์มันถูกหน่อยไอ้กระเพาะปลาของพี่
ครับ อ่า เอา <laughs> จะได้ชัดเจนนะฮะ อันนี้ผิดแบบหนึ่งนะ นอกจากกระเพาะปลาที่หาทานได้ยากแล้วร้านนี้ก็ทำอย่างดีและมีชื่อมากนะครับยังมีอาหารอีกหลากหลายอย่างข้างหน้าผมเนี่ยดร.อ้วนครับ
ครับผม ครับ
มีสเต็กเป๋าฮื้อเป็นชิ้นเลย
ครับผม ใช่เป็นตัวเลยเป็นตัว
นะฮะเป็นตัวเลยฮะนี่ฮะ
ครับเป็นตัว
มาทานแบบเหมือนสเต็ก
ใช่ครับ
ทานแบบจุใจนะฮะส่วนอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
<laughs> ขาห่านอบบะหมี่ครับ
นี่สาบานได้เป็นขาห่านเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชมครับ
ครับ
โอ้ใหญ่มากเลย
แม่ช้อยครับนี่ใหญ่มากนะฮะ
ใหญ่มาก
ครับ
นี่เป็นห่านบ้านเราป่ะฮะ
มันอร่อย
ไม่ใช่ฮะขาห่านตัวนี้จะมาจากสองที่มาจากฮอลแลนด์กับฮังการี
อื
อ๋อผมเดิน
ม
ครับผม
ทางไปอัมสเตอร์ดัมบ่อยไปฮังการีก็บ่อยแต่ไม่เคยเห็นมีเมนูนี้บรรจุใน ร้านอาหารเขาเลย
ก็ส่งมาบ้านเราหมดเลย
อ๋อของดีมานี่หมด
ใช่
แสดงว่าคนไทยก็ทานเป็นของดีมาที่นี่หมดนะฮะอันนี้เป็นขาห่านอบกับ
ครับผม บะหมี่ฮะ
บะหมี่นะฮะ
บะหมี่ และนี่ที่ขึ้นชื่อของร้านอาซอเขาดั้งเดิมเนี่ยเขาดังมาจากหูฉลาม
ครับ ครับ
ครับ
เขาเรียกกันว่าอาซ้อหูฉลาม
ครับ
เนี่ยหูฉลามเขา
อืมครับ
อันนั้นอย่างเงี้ยเหม่งเสกเลย
ไม่
อันตัวใหญ่เลยนะฮะ
ครับ ครับผม
ฮะ
อร่อยมากคุณประกรณ์
ครับ
จะไปกินบะหมี่ให้มันหนักท้องทำไม
ผม
กินหูฉลาม
เลยฮะงั้นต้องขออนุญาตเดี๋ยวทานไปคุยกันไปนะครับฮะ
ครับ
เดี๋ยวขอซดน้ำหูฉลามเนี่ยมันจะสู้ไอ้สี่เจ้าสมุทรได้ไหม
ครับ
ครับ
อ่า
ก็ลองดูเอาปอประทานเถอะ
ร้อนๆนะครับ
ครับ
เนื้อกว่าสี่เจ้าสมุทรเนื้อกว่า
นะครับ
มันเข้มข้นกว่า
ครับ
มันอร่อยประกรณ์กินพอรู้เลยว่า สี่เจ้าสมุทรสุดยอด ใช่ไหม
สีเจ้าสมุทรเมือง
ขอสี่เจ้าสมุทรกลับคืนมา
<laughs> อีกรอบหนึ่ง โรซ่าได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเพื่อที่จะต้อนรับเทศกาลเฉลิมฉลองสิ้นปีนี้เรียกว่าแพ็กเกจนี่สวยงามเหมาะสำหรับที่เป็นของฝากให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งหลายเอาไว้ปรุงอาหารก็ขอขอบคุณนะครับทางต้องเรียกว่าดร.กระเพาะปลา
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะครับร้านอาซ้อหูฉลามที่รามอินทราที่ให้โอกาสเพื่อนร่วมชิมผมกับแม่ช้อยเนี่ยมาชิมอาหารอร่อยๆที่นี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ได้ความรู้คู่ความอร่อยนะครับสิ่งหนึ่งที่ได้แน่ๆก็คือกระเพาะปลาที่เราเรียกกันเนี่ยมันไม่ใช่กระเพาะครับมันเป็นถุงลมนะฮะแล้วก็อีกหลายๆอย่างแกงไตปลาก็ไม่ใช่ว่าเป็นไตของปลามาจากอวัยวะหลายๆส่วนแต่เรียกกันว่าไตปลา แต่พูดถึงเรื่องรสชาติท่านผู้ชมครับรสชาติพอทานไปแล้วกระเพาะปลาของจริงเนี่ยต่างจากกระเพาะปลา30 บาทที่ผมทานจนกระทั่งเข้าใจว่านั่นคือของสุดยอด แต่อย่างว่าครับท่านผู้ชมครับของดีแน่นอนที่สุดต้องราคาแพงแต่ทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวนะครับจะต้องอดทนรอเพราะว่ากว่าจะทำได้แต่ละครั้งเนี่ยต้องสั่งล่วงหน้าเกือบ2 อาทิตย์ครับ